ในเรื่องอัตราส่วนนะคะ เวลาที่เราอยากจะหาอัตราส่วนต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ให้น้องไปสังเกต 2 อัตราส่วนด้านบนก่อน ว่ามีตัวไหนร่วมกันบ้าง ซึ่งในข้อนี้ก็คือตัว b นั่นเองค่ะที่มีอยู่ร่วมกัน ตัวหนึ่งเป็นเลข 7 ตัวหนึ่งเป็นเลข 2 จะเขียนอัตราส่วนต่อเนื่องได้ น้องจะต้องทำให้มีค่าเท่ากันก่อน ซึ่ง 2 กับ 7 ในที่นี้เราจะใช้วิธีการหาคอรนอนั่นเองค่ะ ซึ่งคอรนอของ 2 กับ 7 นะคะก็คือ 14 นั่นเองค่ะ เราก็จัดการเปลี่ยนตัว b ตรงนี้นะคะ ให้มีค่าเป็น 14 ทั้งคู่เลย ก็นำ 7 คูณ 2 ไหมคะ ถ้าขวาคูณ 2 ซ้ายก็ต้องคูณ 2 ด้วยนะคะ น้องก็จะได้อัตราส่วนใหม่เป็น 10 ต่อ 14 ค่ะ ด้านล่างนะคะ b เป็น 2 ก็ทำ 2 ให้เป็น 14 ก็คูณ 7 เข้าไปนะคะ ซ้ายคูณ 7 ขวาก็ต้องคูณ 7 ด้วย น้องจะได้อัตราส่วนใหม่เป็น 14 ต่อ 63 ค่ะ เมื่อ b เท่ากันแล้ว น้องก็เขียนอัตราส่วนต่อเนื่องกันได้เลยนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 10 ต่อ 14 ต่อ 63 เรียบร้อยเลยค่ะ